สรุป Apple Event ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปแบบไวๆสำหรับคนที่เข้ามาดูเพื่อที่จะได้อัปเดตว่า Apple เปิดตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับ ก็จะมีสีของ Apple iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 mini ที่เป็นสีม่วงขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็ AirTag นะครับที่สามารถเอาไปติดกับของได้ ซึ่งมันมี third party ทำแต่ว่า Apple มาทำเองแล้ว Apple TV โฟร์ เค ใช้ ซี พี ยู 12 Bionic ให้ผลไว้ เอช ดี อาร์ แล้วก็มีรีโมทดีไซน์ใหม่ และ Apple ตัดสินใจว่าจะเอาชิป M1 เนี่ยไปต่อนะครับ เพราะว่ากระแสของตลาดดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมาลงที่ iMac ก็เลยเป็น iMac M1 ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ซึ่งมีหลากสีแล้วก็มีหลาย คือมีหลากสีไม่ว่าตัวคีย์บอร์ดกับตัวเมาส์มีหลายสีอีก เราจะเป็น <laughs> match กันหรือว่าอ่ะเราจะมองเป็นข้อดีก็ได้ว่ามันสามารถที่จะเลือกหลายสีได้ เอ่อ แล้วก็ iPad สิบเอ็ด นิ้วและ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ มาเป็น M1 เรียบร้อยแล้ว ของแรงมาก M1 เนี่ยผมได้ลองใช้กับมือเลย ของแรงจริง ซึ่งมาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C สี่จุดศูนย์ นะครับผมเป็น Thunderbolt Port ด้วย แรงมาก และอัปเดตนะครับ สีเคสของ iPad ที่เป็นเคส stand นะครับ ของ iPad Pro อ่ะ มีเป็นสีขาวแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงครับว่าถ้าใครมีเวลาฟังนะครับ ก็ลองฟังดูได้หรือถ้าใครสะดวกอ่านก็ลองไปหาอ่านดู แต่เดี๋ยวผมจะสรุปย่อๆให้ฟังว่ามันประมาณนี้ หลังจากนี้คือรายละเอียดของ Apple Event ที่ได้ทำการเปิดตัวหลายๆอย่างไปแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันที่อันแรกนะครับ สีของ iPhone นะครับ สีของ iPhone 12 มีเป็นสีม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ทั้งหมดก็จะเป็น หก สีที่มีอยู่ขายที่มีอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ AirTag ที่บอกไปก็คือเป็น AirTag ก็เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะหาของได้จากการผูก track เนี่ยไว้กับตัวของที่เราอยากจะผูกไว้กับมันหายบ่อยเป๋าตังกุญแจรถกุญแจบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีมันสามารถหาผ่านแอป Find My ได้แบบ Find My iPhone เดี๋ยวนี้มันมีแบบไม่รู้นะอ่า Find My อ่ะ Find My ที่แบบว่าเออขายอยู่ที่ราคาหนึ่งอันนะครับอ่าราคา iPhone ไม่ต้องพูดถึงเนาะราคาของราคาของ AirTag AirTag เนี่ยต่ออันตกอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เหรียญหรือประมาณพันหนึ่งของไทย แล้วก็ถ้ามีโปรถ้าซื้อสี่อันก็คือ เก้าสิบเก้า เหรียญประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพัน เท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่ค่าเงินเนาะแต่ว่าเดี๋ยวก็เข้าไทยมาก็คงมีราคาไทย สองอย่างเนี้ย Apple ใช้เวลาน้อยมากนะครับ ผมคิดว่าพยายามที่จะเอาเวลาไปอัดกับ M1 เยอะนะครับในการ present เพื่อแบบเพื่อความว้าว โอเค ต่อไป Apple TV ดีนะไม่เอา M1 ใส่ Apple TV มา คือมันไม่ได้รู้ มันไม่ได้ต้องการประมวลผลสูงไง Apple TV รอบนี้มาเป็น โฟร์ เค เอช ดี อาร์ เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบของการดีไซน์รีโมทใหม่ ก็คือดีไซน์รีโมทเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ปุ่มเนี่ย มันจะมีปุ่มแบบเหมือนถ้าทุกคนจำ iPod Classic ได้อะมันจะมีปุ่มที่เอาไว้หมุนอะทัชอย่างนั้นอะมันจะเป็นอย่างนั้นเลย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทอะแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือ รายละเอียดของ iMac M1 ทีมคุกพูดว่าไอตัว Mac M1 เนี่ยว่าสาม สามสาย สามลายที่เขาเปิดไปก็คือ MacBook Air MacBook Pro แล้วก็ Mac Mac mini เนี่ยสามตัวนี้เป็น M1 แล้วค่อนข้างที่จะขายดีและตลาดยอมรับได้ เขาก็เลยบอกว่างั้น M1 ได้ไปต่อ ไปต่อใน iMac ครับ iMac M1 พร้อมดีไซน์ใหม่ iMac M1 ดีไซน์ใหม่เนี่ยบางมากบางเฉียบเลยเออขนาดมีขนาดเดียวที่เขาเปิดตัวมาก็คือ ยี่สิบสี่ นิ้วอ่ะและที่พีคเลยก็คือเขามีถึง แปด สีให้เลือก แล้วก็นอกจากตัวจอจะเป็น แปด สีปกติเนี่ยสีของคีย์บอร์ดเราอ่ะมันจะเป็นสีอลูมิเนียมใช่ไหมสีแบบอลูมิเนียม เออแต่ว่าตอนนี้มีสีให้เลือกตามเครื่องด้วยนะครับหมายความว่าถ้าคุณซื้อถ้าคุณซื้อเซ็ตอ่ะมันก็จะกลายมันก็จะมีคือปกติ iMac ไม่ดูไม่ได้ซื้อนานแล้วปกติมันแถมให้บอกไม่รู้แต่คงคิดว่ามันน่าจะให้เลือกได้ว่าซื้อสีนี้แล้วเอาคีย์บอร์ดอีกสีหนึ่งได้ไหมหรือว่าเอาเมาส์อีกสีหนึ่งได้ไหมอะไรเออก็น่าจะมีให้เลือกหรือว่าให้ซื้อแยกเลยนะฮะก็ แล้วแต่เลยพี่แล้วแต่เลยพี่ Apple Apple มึงทำทุกอย่างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย iMac M1 เนี่ยหน้าจอ resolution ถึง สี่จุด ห้า เค เลยสามารถ output ได้ไปยังหน้าจอ หก เค ที่เป็น เอช ดี อาร์ ของ Apple เองนะครับที่น่าสนใจเลยก็คือใช้การต่อสายไฟแบบ magnet นะครับหมายความว่าเขาพยายามจะเอาสายไฟของ magnet กลับมาใช้ผมไม่รู้ว่าอันนี้คือแนวทางในอนาคตของ MacBook ด้วยหรือเปล่าซึ่งผมค่อนข้างชอบนะผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้ MacBook ทันรุ่นที่เป็น magnet เวลาเราเตะสายอ่ะอ๋อเตะแบบเต็มที่เลยอะไรเงี้ยเออเพราะว่ามันมันไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องดีด้วยแล้วก็ มันก็มันก็เป็นการ connect ที่แบบ safe ดีมี ยู เอส บี ให้มากถึง สี่ พอร์ต สอง พอร์ตเป็น Thunderbolt นะครับ แล้วก็อีก สอง พอร์ตก็เป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ยู เอส บี สี่ หรือ สามจุดหนึ่ง ธรรมดานี่แหละ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ย iMac M1 เนี่ยอาจจะ spoil มาตั้งแต่การที่เอา iPad มาตั้งแล้วลอยแหละ get ไหมเหมือนกับว่า iPad iPad Pro ตอนแรกที่เขาทำตัวเคสออกมา เขาก็ทำเคสธรรมดาได้แต่ว่าเขาทำเคสลอยอ่ะเพื่อจะบอกเราเป็นในๆหรือเปล่าว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำ iMac ออกมานะเป็นรูปทรงประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ไร้กาดประมาณนี้สำหรับ iMac M1 ต่อไปก็เป็นอะไรที่พีคมากๆในงานนี้นะครับ ก็คือเอ่อ presentation มาประมาณว่าทีมคุกแบบเหมือนเป็นโจรแบบไปเอาชิป M1 เอาจาก MacBook แล้วก็เอามาใส่ที่เอามาใส่ที่ตัว iPad นะ iPad Pro นะครับผมหลักๆเนี่ยตรงเนี้ยผมคิดว่าถ้าเขาเอาไม้เด็ดที่เขามีอยู่ตอนเนี้ยซึ่งซึ่งซึ่งเขามีอยู่ตอนนี้ในตลาดเอามาใส่ในของที่มันเทียบเคียงกันได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบเทียบตอนหลังแล้วกัน อธิบายสเปคก่อนก็คือ iPad M1 เนี่ยหน้าจอเป็น mini mini แอล อี ดี ซึ่งให้ความละเอียดมากกว่า แอล อี ดี ธรรมดาอยู่แล้วเนาะเป็น mini ก็คือไซส์มันเล็กกว่า มันจะมี สอง ขนาดก็คือเท่าเดิมมี สิบเอ็ด กับ สิบสองจุดเก้า นิ้ว แต่ความแตกต่างระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ยคือ สิบสองจุดเก้า นิ้วอ่ะหน้าจอจะรองรับ เอ็กซ์ ดี อาร์ หรือก็คือแบบเป็น Liquid แอล อี ดี ของเขาอะครับ Liquid ตัวที่แบบลายความละเอียดสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ เอช ดี อาร์ เอ่อ เอ็กซ์ ดี อาร์ เนาะผมไม่แน่ใจว่า สอง ตัวนี้รองรับ ห้าจี เลยหรือเปล่า เพราะว่าเขาขึ้น Presentation ว่าตัว สิบสอง นิ้วอะรับ ห้าจี แล้วก็ความจุสูงสุดเนี่ย ตอนนี้อัพได้สูงสุดนะครับของ iPad Pro นะ ย้ำนะ iPad Pro คือสองเทราไบต์ สองเทราไบต์อยู่ใน iPad อะคิดดูเองแล้วกัน เมื่อความจุเยอะขึ้นการเชื่อมต่อหรือว่าการที่จะเอาเข้าเอาออกเนี่ยก็ต้องเร็วขึ้น เขาก็เลยเอาตัว Thunderbolt อะมาใส่เลยในตัว iPad Pro โอ้ my god <laughs> สีของ iPad Pro ว่ามีให้เลือกเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เพิ่มสีเหมือน iPad Air เนาะที่น่าสนใจเลยเนี่ยครับ เพราะว่าอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาออกแบบกล้องหน้าของตัว iPad Pro ใหม่ ก็คือกล้องหน้าเขาไม่ได้พูดถึงกล้องหลังนะ กล้องหลังก็คงเหมือนเดิม กล้องหน้าเนี่ยมันเป็น สิบสอง ล้าน สิบสอง ล้านเมกะพิกเซล เออโอเค สิบสอง ล้านพิกเซล คราวนี้มันเป็น Ultra Wide ด้วย หมายความว่ามันจะมี คือไม่ได้หมายความว่า มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในการแบบ video conference หรือว่า call กับใครหลายๆ กับกับคนในบ้านอย่างเงี้ยครับ เราสามารถตั้ง iPad ไว้เฉยๆได้ คือมันจะโชว์เฟรมอะเป็นเฟรมปกติที่เราเห็นนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วกล้องมันกว้างกว่านั้น เวลาเราเดินไปใช่ไหมมันก็จะใช้ไอตัว LiDAR sensor ที่เขาบอกว่าเขาพัฒนามาเฉพาะใน iPad เนี่ย ในการแบบดูว่าวัตถุหรือว่าคนเคลื่อนที่ไปทางไหนแล้วเขาก็จะเคลื่อนที่ตามไปทางนั้นนะเดี๋ยวเปิดวิดีโอ Presentation ให้ดู ประมาณนี้เลย อืม คราวนี้คือรายละเอียดของข่าวอ่ะมันคร่าวๆประมาณนี้แหละครับ ซึ่งสเปคผมก็ไม่รู้ว่ายังไง แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจที่ Apple ไม่ได้พูดแต่ก็คือเขาแสดงออกมาเนี่ย ให้เราได้เห็นก็คือการที่เอา M1 มาใส่ทุกๆแพททุกๆสินค้าของเขาอะนี่แทบจะทุกลายนะเหลือ iPhone กับ Apple Watch Apple TV สาม อันเนี้ยที่ไม่ได้ใส่เท่านั้นเอง เออ Mac mini ก็ใส่แล้วใส่ใส่แทบทุกอันแล้วอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาใส่ M1 มาทุกอันเนี่ย ขอทวนนิดนึงนะครับ ลักษณะจำเพาะของ M1 ก็คือมันสามารถที่จะรันได้ สอง โอ เอส หมายความว่ามันสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันบนมือถือ iPhone น่ะได้ แต่บางแอปนะ ยังไม่ support ทั้งหมด ผมเองก็ใช้ M1 ยังไม่ support ทั้งหมด เพราะว่าการที่คุณมี M คุณที่มีเอ่อ Silicon Base นะครับ หรือก็คือเป็นชิปประเภทเดียวกับมือถือเนี่ย มันสามารถกับมือถือกับ iPad เดิมเนี่ย มันสามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์เก่าได้ หมายความว่าทุกวันนี้ผมใช้ Photoshop เนี่ย พอถูกพัฒนาให้เป็น Silicon Base แล้ว มันสามารถที่จะรัน Photoshop ด้วยความสามารถเดียวกับที่เราใช้บนคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แล้วตอนนี้ Adobe หรือว่าแอปอื่นๆเนี่ย ก็ไล่เรียงกันตามมาที่จะทำให้สามารถรันบน Silicon Base อย่างลื่นไหลได้ เดี๋ยวท้ายคลิปผมโชว์ให้ดูว่ามันลื่นไหลยังไง ถ้าใครหลายๆคนรู้จัก M1 แล้วเนี่ย มันแรงมากแน่นอน และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ Apple แสดงออกมาเป็นใดๆนะครับว่าเฮ้ย คือปกติ Apple เนี่ยขี้กักถ้าใครถ้าใครรู้อะครับก็คือช่วง Apple iPhone สาม iPhone สาม จี เอส iPhone สี่ iPhone สี่ เอส อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะค่อยๆเพิ่มสเปคมา แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป มีอยู่สองสาเหตุเท่าที่ผมคิดได้ในหัวตอนนี้นะครับ ซึ่งไม่รู้ถูกหรือเปล่านะหนึ่งคืออยากจะแบบครอบครองตลาดแหละ แบบว่า เออเนี่ย กูเนี่ยแรงเราเนี่ยแรงที่สุดใน ในในโลก ในโลกเลยวะคือแรงแรงคือมันมีประสิทธิภาพสูงอะค่อนข้างสูงที่สุดแล้วในตลาดอ่ะ เออ เพราะว่า Apple น่ะมันก็ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหม แต่ถึงเวลาประสิทธิภาพดันดีสุด ผมก็งงเหมือนกัน ตัว ตัว M1 ที่เขาปล่อยออกมา ถ้าจินตนาการเล่นๆเนี่ย หนึ่งเลยคือเขาอยากครอบครองตลาดนะ เขาก็เลยเทหมดหน้าตักกับสองเขายังมีไม้เด็ดอยู่อีก ซึ่งผมว่าน่าจะข้อสองเขาน่าจะมีไม้เด็ดอยู่อีก แต่ว่ายังไม่โชว์มา เพราะว่าผมคิดว่าในซีรีส์ของ M1 น่ะ จริงๆแล้วผมเดาว่า ใน Event เนี้ยหรือ Event หน้าเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนชิปแล้ว แต่เท่าที่ดูยังน่าจะยัง <laughs> น่าจะใช้ M1 ไปอีกปีหนึ่ง แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมว่าอันนั้นมีลุ้น น่าจะเป็น เอ็ม วัน ซี เอ็ม วัน เอส อะไรก็ว่าไป ประมาณนี้ที่น่าสนใจสำหรับงานนี้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องเลยที่ที่ผมชอบมาก คือช่วงนี้ผมอินแบบพวก eco แบบเหมือนกับว่าการที่เราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราจำเป็นที่จะต้องคิดถึงโลกด้วย ซึ่ง Apple ก็ Apple ก็ตอบโจทย์ในแง่นี้ก็คือเขาบอกว่าตัวเขาเองอะวัสดุที่เขาใช้ทั้งหมดอะสามารถรีไซเคิลได้ทั้งหมดเลย แล้วก็กล่องเขาทำจากแบบพวกพืชพวกอะไรที่ย่อยสลายได้ง่าย ไม่ทำมาจากพลาสติกเลยแม้แต่ชิ้นเดียวยกเว้นที่ห่อ ที่ห่อเผลอๆก็เขาอาจจะไม่อาจจะไม่ไม่ได้ใช้แล้วด้วยมั้งครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ซื้อห่อห่อใช้แหละห่อใช้ <laughs> เพิ่งซื้อมาห่อใช้ห่อใช้โอเค คือมันเป็นโจทย์สำหรับการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนหรือว่า sustainability ของมนุษย์ในอนาคตนะครับ ถ้าใครสังเกต Presentation ของตัว Apple ดีๆเนี่ย มันก็จะมีแบบ สองพันสามสิบ Carbon Credit Free อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่า เออเขาใส่ใจธรรมชาติดี ผมชอบตัวนี้มากนะครับสำหรับสำหรับส่วนตัวนะ เออ หลักๆเลยเนี่ยครับ ตัวงานเนี้ยก็จะน่าจะเป็นพระเอกเลยสำหรับ iPad นะครับ iPad เนี่ย เมื่อใส่ชิปชิป M1 เข้าไปแล้วเนี่ย คิดดูว่าทุกวันเนี้ยโน้ตบุ๊กตัวโน้ตบุ๊กตัวที่ผมใช้อยู่อ่ะคือ M1 แล้วมันสามารถทำงานได้เทียบเท่าโน้ตบุ๊กที่แบบ Intel ทำได้ หรือดีกว่าด้วย เออ ในในบางสถานการณ์ไม่ใช่อ่ะเกือบเกือบเลย เกือบเกือบทุกสถานการณ์ อาจจะมีกรณีที่แบบเป็นโปรแกรมเฉพาะทางที่ยังไม่ได้พัฒนามาทาง silicon base อย่างเงี้ยที่ยังไม่สามารถที่จะใช้ได้ แต่ว่าในอนาคตอะผมว่ามันก็ไม่ไกลแล้วแหละ ถ้าถ้า Apple มาลุยตลาดขนาดเนี้ยผมว่ามันก็ไม่ไกลละ คนที่ present ของ Apple เนี่ยโปรโมทมากเลยว่าตัวชิปตัวชิป M1 เนี่ยที่เอาเข้าไปใส่ใน iPad เนี่ยสามารถดันทั้งกราฟิก เอ อาร์ หรือว่าการแบบรันงานได้เนี่ยแบบเรียลไทม์เลย ก็คือแบบเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องรอ render หรือรอแบบ delay นิดนึง ทุกคนที่เคยทำงานกราฟิกอาจจะรู้แบบเราซูมแล้วก็ต้องรอแป๊บนึงให้พิกเซลมันเข้าที่แล้วกว่าจะแบบเลื่อนกว่าจะแบบเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วมันก็แบบ ไม่ได้เข้าที่ พอมาเป็น M1 เนี่ยผมเชื่อมั่นในศักยภาพมากๆ อันนี้ไม่รู้ว่าเชื่อมั่นไปก่อนดีเปล่านะ แต่ผมแต่ผมเชื่อมั่นมากว่า M1 น่ะจะแรงมากโดยเฉพาะถ้าเราเอาไปใส่ใน iPad ซึ่งแบบว่ารันซอฟต์แวร์แบบเบาวิวอยู่แล้วอ่ะ เออ มัน มันแรง มัน มัน มันคงแรงมากๆเลยผมดูกันนะตกหล่นเลยเปล่า มาครับ สุดท้ายสรุปเรื่องของราคานะครับ สีของ iPhone เนี่ยก็น่าจะเป็นราคาเดิมนะครับ แล้วก็ AirTag เนี่ยชิ้นละ ยี่สิบเก้า เหรียญหรือประมาณพันหนึ่งแล้วก็ สี่ ชิ้นเนี่ยน่าจะประมาณ สามพันห้าร้อย เนาะ เก้าสิบเก้า เหรียญ โอเค ต่อไปก็คือ iMac M1 อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคา น่าจะประมาณ สี่หมื่น ต้นๆ ประมาณ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน ประมาณนี้ ตัว iMac เนี่ยเขาจะแถมตัว Magnet ไม่ใช่ แถมตัวคีย์บอร์ดกับตัวต่อสายแลนนะครับ เนื่องจากตัวมันบางมากใช่ไหม หลายคนจะมีคำถามว่า อ้าว แล้วมันต่อสายแลนยังไง บางคนใช้สายแลนอะไรเงี้ย เออ มันต้องต่อจากตัวอะแดปเตอร์ <laughs> อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะตัวอะแดปเตอร์ต่อผ่านตัว magnet โอเค เดี๋ยวเราดูเรื่องรายละเอียดวันที่สินค้ามาดีกว่านะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสได้รีวิวหรือเปล่านะ แต่ว่าคิดว่ามันก็ดูสวยดีเลย มันดูดีที่สุด เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ต่อไป iPad นะครับ M1 สิบเอ็ด นิ้ว ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ หรือประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัว สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เหรียญ หรือประมาณ สี่หมื่นสี่พัน กว่าบาท สี่หมื่นสองพัน ถึง สี่หมื่นสี่พัน กว่าบาทเนี่ยผมไม่แน่ใจ ว่าอาจจะไกลไปเนาะ ก็ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เหรียญเนี่ย มันก็ประมาณ สามหมื่น ถ้าตีเหรียญละ สามสิบสาม ก็ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่น ต้นอะไรประมาณเนี้ย เออ สำหรับ iPad นะครับ อย่าลืมนะครับว่า iPad เนี่ยก็ต้องไปซื้อปากกากับซื้อคีย์บอร์ดแยกนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะซื้อของ Apple หรืออาจจะไม่ซื้อของ Apple ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คน ก็จบไปประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ถ้าฟังผมมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ต้องขอขอบคุณมากจริงที่ฟังผมรู้เรื่องนะครับผม ถึงแม้ว่าอาจจะพูดไม่รู้เรื่องไม่เท่าบางคนก็ตาม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครชอบเรื่องราวเทคโนโลยีอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องของเราไว้ช่อง The Hype Tech นะครับ สำหรับวันนี้ผมเติร์กในช่อง Hypetech ขอลาทุกคนไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนสนุกกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ชีวิตที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่อยู่ในมือทุกคนนะครับ ใช้มันให้คุ้มค่า แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชม บาย